อนุทินย้ำมหาดไทยเข้มปราบผู้มีอิทธิพล ชี้ตำรวจทำถูกต้องตามหน้าที่ ปมจับลูกเขยชาดา เรียกรับสินบน ลั่นโง่เซ่อเอง ต้องโดนแบบนี้ กระซวกซ้ำสมน้ำหน้า ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ที่กระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีมหาดไทย กล่าวถึงกรณีเจ้าหน้าที่จับกุมนายวีระชาติ รัศมี นายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นลูกเขยของนายชาดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการมหาดไทย มท.3 ในข้อหาเรียกรับสินบนผู้รับเหมา ประมูลโครงการก่อสร้างระบบท่อน้ำประปา เป็นเงิน 600,000 บาท ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเรื่องเช่นนี้เป็นไปอย่างถูกต้อง แสดงว่าเป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานเห็นพ้องต้องกันว่า ต้องกำจัดบทบาทผู้มีอิทธิพลที่ทุกฝ่ายต้องการให้เกิดเป็นรูปธรรม ซึ่งการจับผู้กระทำผิด หัวประมูล เป็นหน้าที่ของตำรวจเป็นหลักอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญคือเห็นหรือไม่ว่าไม่มีการช่วยเหลือใดๆ ถ้าเป็นผู้มีอิทธิพลต้องไม่โดนจับแล้ว นี่เป็นบทพิสูจน์ว่าไม่ว่าใครก็ช่วยไม่ได้ ถ้าทำผิดกฎหมาย และไม่มีใครกล้าช่วยด้วย เมื่อถามว่ากระทรวงมหาดไทยจะยกระดับเข้มมาตรฐานการปราบปรามผู้มีอิทธิพลหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเราก็ปฏิบัติตามภารกิจหน้าที่อยู่แล้ว ฉะนั้นอย่าทำผิดกฎหมาย และคงไม่ต้องยกระดับอะไร เพราะภารกิจกระทรวงมท.และหน่วยงานความมั่นคง ต้องปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ มันเป็นนโยบายรัฐบาล เป็นข้อสั่งการของรัฐบาลตั้งแต่เข้ามาเลยว่า ไม่ให้มีเรื่องพวกนี้ กรณีนี้เป็นลูกเขยไม่ใช่คนใกล้ตัว ลูกเขยนี่เขาเลือกกันเอง พ่อตาอย่างมากก็รับสินสอดทองมั่นก็แค่นั้น จะไปสั่งอะไรได้ นายอนุทินระบุ เมื่อถามว่าในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการมหาดไทย จะกำชับในเรื่องนี้อย่างไร โดยเฉพาะในโครงการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานรัฐ นายอนุทินกล่าวว่าไม่ต้องกำชับ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย คนที่ทำผิดกฎหมาย ตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมาย ถ้าทำแล้ว ถ้ายังเซ่ออยู่คิดว่าทุกวันนี้การทำผิดกฎหมายไม่มีใครจับได้ เทคโนโลยีสื่อสารไปถึงไหนแล้ว พอจับกลุ่มได้ก็ตรวจโทรศัพท์ก็เห็นเลยว่ามีการเชื่อมโยง เพราะฉะนั้นถ้ายังโง่อยู่เซ่ออยู่ก็ต้องโดนแบบนี้ คนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาด คนฉลาดก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่บ้านเมือง นายอนุทินกล่าว เมื่อถามอีกว่าในมุมมองกระทรวงมหาดไทยมองเรื่องนี้อย่างไร นายอนุทินกล่าวว่า สมน้ำหน้าสิ ดีแล้วไงว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ชัดเจนไหมล่ะ โดนไล่ทีวิ่งแบบ แล้วเป็นนักเลงตรงไหน ไม่เห็นมีท่าเลย เมื่อถามนายชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมท.3 ได้รายงานแล้วหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าท่านโทรมารายงานเลย บอกว่าหัวหน้าอย่าไปกังวลอะไรเลยนะ ท่านก็เป็นคนบอกเองว่าหลักฐานพร้อมเมื่อไหร่ เดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาหยุดการปฏิบัติหน้าที่